ว้าว เอาผมวะ อะ หนีนะหนีนะมึงเห็นไหมต่อหน้าเพื่อนฝูงแล้วอยู่ไหนอ่ะ เออพี่กำลังไปหา
ไอ้
ไปไหน
เรียนเอาไอ้เนี่ยไปเอาไอ้เร็ว
โอเคครับคุณดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเหมือนเดิมครับผมสันขวานยักษ์สุดหล่อผู้ที่แบบว่าหล่อที่สุดในวงการยูทูบเบอร์นะครับ <laughs> หยอกนะครับผมก็ วันนี้นะครับน้องๆขอเข้ามาเยอะมากบอกว่าพี่ยักษ์แกล้งพี่เต๋าแรงๆหน่อย วันนี้เราจะมาแกล้งมันแบบรุนแรงมากนะครับผมก็คืออะไรรู้ไหมคือน้องๆขอเข้ามาเยอะมากว่าให้พี่ยักษ์เนี่ย บอกเลิกพี่เต๋า คือวันเนี้ยเราจะหาเรื่องมัน แล้วเราก็จะบอกเลิกมันนะครับผมโดยที่เราจะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วเราจะหนีออกไปเลยนะครับผมคือตอนเนี้ย พี่เต๋าอ่ะมันกินข้าวอยู่ข้างนอกทุกคนมันกินข้าวอยู่ข้างนอกคือวันเนี้ยเขากินไอหมูเกาหลีกันนะครับผมก็เลยแบบว่ากินกันอยู่ข้างนอกก่อนนี้ข้อแบบว่าคือเราเตรียมกระเป๋าไว้แล้วไง ก็แบบเราได้บอกลูกไว้แล้วนะก็แบบโชกุนกับโชแชงเราก็ได้บอกไว้แล้วว่าป๊าป๊าจะไม่อยู่อีก 2-3 วันนะลูกอะไรเงี้ย คือ นี่ครับ เราจะเก็บเสื้อผ้า ใส่กระเป๋านะครับเราจะขนไปหมดเลยครับผ้าเช็ดตัว นี่ผ้าเช็ดตัวของเรานะครับผม แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อนะครับน้องๆนี่เสื้อเราเอาไปแค่นี้พอเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ข้างหน้าแล้วกันพับอย่างนี้เลย นี่ไป ปิดกระเป๋าเลย ก็จะแบบว่า แกล้งกันแกล้งปิดเลย แกล้งมันแบบเรียวๆเลยนะครับทุกคนก็ตอนนี้ให้ต้นกล้าถ่ายให้คือแบบว่าออกไปอ่ะ ก็ถ่ายคลิปปกติเลยนะต้นกล้า เข้าใจไหมถ่ายปกติเลยแล้วก็ ปล่อยมันให้มันดราม่า ไป กระเป๋าแล้ว อะไรนะเดี๋ยวทำหน้าซีเรียสไปหน่อย มา
ให้มันมาหน้าไป
เมีย เฮ้ย ออกมาดิ อยู่ไหนวะเฮ้ยมึงเห็นเมียกูป่ะไอ้ปอ
บอลู่แล้ว อะไร
วันนี้มันคงจบแล้วแหละทุกอย่างจบแล้วคือวันนี้
คนเบาเบาไปไหน
เราเลิกกันเถอะ คือบอกกันเลยว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา13 ปี ฉันเบื่อเธอแล้วฉันจะแบบว่าเลิกกับเธอฉันจะไปอยู่บ้านใหม่
อะไร
ฉันจะออกจากบ้าน
อ๋อถ่ายอะไร
ก็ถ่ายไงถ้าจะถ่ายให้คนดูดูว่าฉันเนี่ยคือพ่อบ้านใจกล้าที่แบบว่าบอกเลิกเมียต่อหน้าคน 4-5 ล้านคนที่ดูช่องวิทยาอยู่ตอนนี้ ก็บอกเลยว่าฉันเนี่ย number one
แล้วเอากระเป๋าไปทำไม
ก็เสื้อผ้าฉันไง ไป
พอเหรอ ใบเดียวพอเหรอเอาอีกสัก2-3 ใบไหม
เงินในบัญชีเยอะแยะซื้อมาใหม่ก็ได้
เดี๋ยวคนให้ ใครบอก
เงินในบัญชีเยอะแยะ
ใครบอกเงินอยู่นี่เงินอยู่นี่โอนมาหมดแล้ว
เอา
โอนมาหมดแล้ว โอนมาหมดแล้วเรียบร้อย
แม่งโอนเงินกูไปอยากได้ก็เอาไปเถอะได้
ไปดิ ไปดิ ไปดิ
ไม่ต้องไล่ฉันไปแน่
ไปเลย
เมียน้อยที่ดูคลิปนี้กูอยู่นะมึงเปิดห้องล้างหอยรอเลยเดี๋ยวกูเจอกัน เอาตบอ่ะ ฮะ หนีนะหนีนะมึงเห็นไหมต่อหน้าเพื่อนฝูง ต่อหน้าเพื่อนฝูงอย่าเก่งอย่าเก่งกับเพื่อนฝูงอย่าเก่งอย่าเก่งต่อหน้าเพื่อนฝูง
กล้าเหรอ ใครเก่งใครเก่ง
กลางข้อเด้
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเด้อ
โอ้ยกินข้าวก็แซ่บ
อย่ามาเก่งกับผัว
ใจเย็นได้ใจเย็นได้
บอกเลยนะว่า คอนโดไหนที่อยู่อ่ะเดี๋ยวไปหา
ไปดิ
โอ้ไปแน่ไม่ต้องไล่
เอาอีกสัก2-3 ใบไหมกระเป๋าอะ เอาไป
มันไล่กูวะ
เราคนให้ไหนล่ะพอไหมล่ะ
ทุกคนดูดิครับเขาไล่อะครับ
พอไหมเอาตังมีตังไหมเอาตังสัก20ไหมโอนให้
ดูดิเขาไล่ครับคือแบบว่า
เนี่ยอันนี้ก็ของปลอมอย่าไปเชื่อมัน
เราก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้รักเรานะครับน้องๆเขาไม่ได้รักเราอยู่แล้ว
ไปดิ
ก็13 ปีที่อยู่ด้วยกันมานะครับพี่ยักษ์ก็เสียความรู้สึกมากนะครับวันนี้ เราก็บอกว่าพอกันเถอะเพราะว่า
เดี๋ยวความรู้สึกอะไรทำอะไรให้วะ
ที่เราคบกันมา
ทำอะไรให้
เราเข้ากันไม่ได้เลยสักครั้ง
ทำไมจะเข้าไม่ได้วะ
ของเธอมันใหญ่ไงของฉันมันเล็ก จบปะ ไปบ๊ายบาย
อ๋ออะไร อะไรเนี่ย
ฉันจะไปแล้วฉันจะไปตามทางของฉัน
หมุนหมุนหมุน
เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันจะไป มันคงจบแล้ว บ้านหลังนี้ พร้อมรถอีก 8-9 คันกับเรือ ฉันยกให้เธอหมดเลยพร้อมหนี้สินเอาไปจ่ายงวดเอาด้วยฉันจะไปแต่ตัวเปล่า
ไปสิ ไปสิรออะไร
เฮ้ยทุกคนคือแบบว่าก็ตามนั่นแหละ
โอเค
โอเคเดี๋ยวโทรหาเมียน้อยแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวไปขึ้นรถเลยเอาจริงๆเลยขึ้นรถที่จริงๆเลย ไหนไหนโทรดิไหน โทรดิเบอร์อีไหนล่ะ คนไหน คนไหน
ฮัลโหลที่รักอยู่ไหนอ่ะ เออพี่กำลังไปหา เจอกันนะ
ยังไม่ได้กดโทรออกเลยมึงนี่จื้อ ไม่จริงว่ะ
แล้วไง เลิกกันเลยเลิกกันเลยเลิกแต่วันนี้เลยไปบอกพ่อบอกแม่เลย
เลิกว่าอะไรเพราะอะไร
เลิกเลยจบ
เหตุผลเพราะอะไร
มันหมดรักแล้วอ่ะคนมันหมดรักแล้วอ่ะเข้าใจไหม เออคนมันหมดรักแล้วเข้าใจเปล่า ก็เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยก็น้องๆดูครับน้องๆเป็นพยานคือพี่เต๋าไม่ได้รักพี่เจมส์เลยนะครับไม่ได้รักพี่ยักษ์เลย ไม่รักเลยเห็นไหมดูเขาดิเขาแบบเขาไล่เขาถีบหัวไล่ส่งแค่นี้เราก็รู้แล้วครับน้องๆคือแบบงานนี้เราไม่ได้เตรียมกันนะครับเราก็บอกตรงเลยว่า ก็ดูเอานะครับเขาไม่รักผมเลยก็ อย่างว่าแหละครับเรามันไม่ได้หน้าตาดีนะครับ
ก็ดูเหมือนกันว่ามันจะเล่นได้สักแค่ไหน
ก็เราไม่ได้หน้าตาดีครับน้องๆก็อย่างว่าแหละ
มันจะเล่นใหญ่ได้สัก
คนเราไม่หน้าตาดีมันก็อยากได้ผัวที่หน้าตาดีเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยแม่ง ดูแต่รูปผู้ชายครับทุกคนแบบว่าอยากได้ผัวจนตัวสั่นอะอยากได้ผัวใหม่อะครับ
ใครดู
นี่แหละ
ใครดู
นี่แหละ
มึงกับใคร
อ๋อ
มึงกับใคร มึงกับใครเก่งเหรอเก่งเหรอฮะเก่งเหรอ เก่งเหรอฮะเก่งไหม เก่งไหม
กล้าเหรอ กล้าเหรอกล้าเหรอ เอา
เตะจริงด้วย
ถ้าเตะคืนนะบอกเลยเธอขาดสองท่อน ไปแล้ว
ไปขึ้นรถเลยเดี๋ยวเขาจะไปงอให้ ไปดิไปดิไหนไหนเล่นเล่นใหญ่ได้แค่ไหนไปดิ จะเล่นใหญ่ได้แค่ไหนไปดิ
ไปแน่ไม่ต้องห่วงหรอกไปแน่
ไปดิ
ต้องไล่
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอ้าย
ไปไหน
ไปเรียนเอาอ้ายแม่ไปเอาอ้ายเร็ว
เฮ้ยกุญแจรถกูล่ะ
โอ้
โน่กุญแจรถกูไปไหน
ไม่มีความจำพร้อมเลย
อะไรพวกมึงมาดูอะไรเดี๋ยวคือแบบ
ไม่ดูพี่เต๋าตบพี่
พี่บอกเลยว่าพี่ฝาก
ได้ยินเสียงปัวปะ
เมียด้วยพี่ฝากเมียพี่ด้วยพี่ไม่เอาแล้ว
ไม่ผมเป็นห่วงพี่เมื่อกี้
อ๋อกินเขาว่าแซ่บ
เมื่อพี่เต๋าตบ
พี่ไม่เอาแล้วคือบอกว่าพี่หมดแล้วหมดศรัทธาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
หมด หมดอะไร
หมดอะไรตายอยากแล้วคือบอกเลยว่า
คือบอกเลยคืออะไรเหรอ
กุญแจรถฉันไปไหน
คืออะไร
เดือนหนึ่งอะครับผมเราไม่เคยมีอะไรกันเลย1 เดือน เต็มๆนะครับเราแบบว่าก็บอกอย่างคนมันเบื่อคือพี่ยักษ์เบื่อเข้าใจไหมคือหน้าตาหล่อเหลาของพี่มันไม่สมควรกับผู้หญิงแบบนี้
พูดให้มันหมดดิพูดให้มันหมดไม่ได้มีอะไรกัน1 เดือนนี่แค่ประมาณ3 วัน
ใครไม่มีอะไรกับใคร อ้าว ตบเหรอตบเหรอ
เจ็บนะเนี่ยเจ็บจริงๆนะเนี่ย
อะ ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยนะ
กุญแจรถอยู่นี่
เอามาแม่
ไม่ต้องไปหรอก
กราบเท้าผัวดิ
ไม่ต้องไป
ขอเข้ามาผัวดิ
ไม่ต้องไป
ไม่
เอาแล้วใครจะไอ้นี่เขาล่ะมาไม่ต้องไป
ขอโทษผัวดิ ไม่มึงอยากได้ผัวใหม่อยู่แล้วกูรู้ อยากได้ผัวใหม่อยู่แล้วกูรู้
แล้วใครจะดมไอ้นี่เขาล่ะ
ไม่ต้องเลยอยากได้ผัวใหม่แล้วไม่ต้องมาง้อไปเลยไปอยู่กับเพื่อนกับน้องกับนุ่ง
ไม่ได้
แล้วก็ไปคุยแชทกับคนใหม่ของเธอซะฉันไม่ต้องการเธอแล้ว
ไม่ ไม่
เข้าใจไหมว่าฉันไม่ต้องการเธอแล้วไปเลย
จะไปไหน
เธอน่ะมันของเน่าแล้วเขาฉันไม่ต้องการฉันอยากออกจากบ้านไปหาของใหม่ๆ
จะไปไหน
เป็นไงทุกคนพ่อบ้านใจกล้าเว้ย เข้าใจป่ะ
จะไปเลยกุญแจ
อยากไปได้แบบอยากได้เด็กอ้อๆอ่ะไม่อยากได้เหี่ยวๆยันๆอย่างเงี้ย
กุญแจ อ๋อแก่แล้วไง
อ้าว
แก่แล้วก็เป็น
ก็แก่ไง
แก่ก็อร่อยเด้อล่ะ
อร่อยตรงไหน
ชิมไหมล่ะ
ตรงไหน
แหมเห็นกินทุกวันน่ะ
โหหน้าตาแม่งอย่างกับรอยจูบขึ้นทุกวันนะมึงเนี่ย
ใครบอกเหมือน ไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนไหมทุกคนเหมือนไหม
ไม่เหมือน
คือแบบบอกเลยว่าไม่อยากได้แล้วไม่เอาจริงไม่เอาแล้วไม่เอาบอกเลยเราเลิกกันเถอะเอา
อะไรทำไม ไม่
เลิกกันเถอะเอาจริงจังเลิกกันเถอะ เลิกเลยเลิกคือเลิก ฉันเอาไปแค่คันเดียวพอนอกนั้นเธอก็เอาไปหมดเลยรถอะ เพราะว่าทุกคันก็เป็นหนี้หมดเอาไปส่งน้ำมันให้หมดเลย เธอมันเก่งแล้วนี่เธอแบบเก่งแล้วอะก็หาเลี้ยงตัวเองได้แล้วอะฉันส่งเธอถึงฝั่งถึงฝาแล้วฉันก็ต้องไปแล้ว อนาคตฉันก็ต้องเดินทางต่อไป
ไปหาใครไปหาใคร
ฉันจะไปหาใครก็ได้ฉันเดินหาข้างหน้าชีวิตฉันแบบฉันมันหล่อแล้ว
ไม่ได
ฉันหาใครก็ได้ผู้หญิงอ่ะ
้ ไม่ได้แล้วใครจะมาบ่นเขาล่ะไม่ได้
ไม่ต้องมาบ่นเลยเนี่ยบอกลูกเลย บอกลูกเลยโอเคไหมคะโชแชง โชแชงอยู่กับแม่นะคะ
เห็นไหม ฉันก็วิ่งมาหาป้าเห็นไหมนะ
อยู่กับแม่นะคะลูก
เอ้าทำไมหนูเป็นหน้าจุโลจังนั้นล่ะคะ
อยู่กับแม่นะคะหรือจะไปกับป้า จุ๊บป้าก่อนถ้าไปกับป้าจุ๊บป้าก่อน จุ๊บป้ากัน <laughs> สรุปแล้วเอาไง
เอายังไงล่ะลูกมาง้อเราไม่ยอมจริงๆ
ก็ลูกมาง้อกูเห็นแก่ลูกแต่เนี่ยมันไม่รักกูเลยไม่เคยง้อกูเลยไล่กูส่งด้วย
ไม่ง้อยังไงนี่ไงจับอยู่นี่ไงทำไมไม่ง้อนี่ไงง้ออยู่นี่ไง
โอเคทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับคลิปหน้าก็เดี๋ยวพี่ยักษ์จะไป
ปีดจะไปง้อ
เดินทางไปข้ามทวีปชมพูทวีปไป88จังหวัด 99 อำเภอนะครับผมพี่ยักษ์จะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืมแอปไปด้วยนะครับ
ไปเข้าห้อง ไปเข้าห้อง ไปแล้วเขาจะไปง้อกันแล้วเขาจะไปง้อกันแล้ว
คลิปนี้ไปแล้วเลย